ประวัติ น็อต วรฤทธิ์ เฟื่องอารมณ์กับ 5 เรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงวรฤทธิ์ เฟื่องอารมณ์ ชื่อเล่นน็อต เกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2520 ปัจจุบันอายุ 43 ปี เป็นบุตรชายคนสุดท้องของชลิต เฟื่องอารมณ์ นักแสดงอาวุโสชาวไทย มีพี่สาวเป็นนักแสดงเช่นเดียวกัน ชื่อแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์ อาชีพนักแสดงนักร้องพิธีกร ปีที่แสดงตั้งแต่ปี 2544 จนถึงปัจจุบัน เรื่องที่ 2 ประวัติการศึกษา น็อตจบการศึกษาระดับป .1 ถึงม .3 จากโรงเรียนสาธิต มสว ประสานมิตร และต่อในระดับม.ปลายที่เฮนเดอร์สันไฮสคูล และจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เรื่องที่ 3 ด้านความรัก น็อต วรฤทธิ์เคยพัฒนาความสัมพันธ์กับจอยรินลณีศรีเพ็ญแต่ฝ่ายหญิงยังไม่เรียกเป็นคนรู้ใจ แต่ต่อมาได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าทั้งคู่ได้เลิกคบหากันไปแล้ว ปัจจุบันน็อต วรฤทธิ์ได้สมรสกับแจนนพลักษ์แฟนสาวแอร์โฮสเตสเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2560 โดยจัดพิธีอย่างเรียบง่ายตามแบบประเพณีทางเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อเด็กหญิงภักวิตาเฟื่องอารมณ์ ชื่อเล่นวิตา เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2561 เรื่องที่ 4 รางวัลที่ได้รับ รางวัล Best Hair หนุ่มผมสวย จากการประกวดหนุ่มโสดในฝันปี 98 ของนิตยสารครีโอ รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 13 สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก เรื่องที่ 5 ด้านผลงานละครน็อต วรฤทธิ์มีผลงานการแสดงมาแล้วมากมายตั้งแต่ปี 2544 มากกว่า 50 เรื่องด้วยกัน โดยมีละครเด่นๆ อาทิ เสือ 11 ตัว ไอ้หมาเหล็ก กรุงเทพราตรี ชุมทางเสือเพ่น ขุนศึก กระตุกหนวดเสือ นางร้ายที่รัก ไฟล้างไฟ สุดแค้นแสนรัก เป็นต้น ด้านผลงานเพลง น็อต วรฤทธิ์เคยมีผลงานเพลงในอัลบั้ม Not and Gen เมื่อปี 2543 ผลงานทางด้านพิธีกร รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ทางช่องไทยรัฐทีวี รายการแฉแต่เช้าทางช่อง GMM 25 รายการแฉทางช่อง GMM 25 รายการพ่อลูกสุดฤทธิ์ทางช่อง GMM 25 รายการอายุน้อยร้อยล้านทางช่อง Workpoint รายการแกะรอยอุตสาหกรรมทางช่อง 9